ลัคนาราศีกุมช่วงนี้มีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งอุจจาวิราชอยู่30 วันจะเป็นเช่นไรเรามาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดมีคำตอบให้แน่นอน สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับได้คัดเลือกนะครับดวงดาวที่ให้คุณนะครับกับชาวลัคนาราศีกุมครับเป็นผู้โชคดีนะครับที่ได้รับผลดีจากการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนครับครองตำแหน่งอุจจาวิราชครับแล้วมาตั้งแต่14 มีนานะครับมาแล้วแล้วก็อยู่ยาวไปถึง13 เมษายนวันสงกรานต์ไทยพอดีเลยนะครับตรงนี้ แล้วตำแหน่งอุจจาวิราชเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับก่อนขึ้นเป็นตำแหน่งมหาอุดในเดือนเมษากลางเดือนนั่นเองนะครับเพราะนั้นเมื่อดาวจะขึ้นตำแหน่งเนี่ยก็เปรียบเสมือนรถนะครับที่รถแข่งนะครับนึกภาพนะครับเวลาจะออกตัวต้องเบิ้ลเครื่องแรงๆอ่ะเรียกว่ามีความพร้อม นะครับแล้วจังหวะออกตัวมันจะบึ้นไปเลยมันจะเร็วมากครับเนี่ยก็เลยเป็นจังหวะนี้แหละเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับเหมือนเราจะเลื่อนขั้นสู่จุดที่สูงสุดเป็นดาวที่ให้คุณแรงมากในด้านบุญด้านวาสนามีพลังที่กล้าแข็งนะยิ่งดาวอาทิตย์เนี่ยปรัชญาโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่ายศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์โอ้โหมันจะมียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีเกียรติยศโด่งดังเฮงปังรวยมีความกระตือรือร้นขยันตั้งใจเจริญรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเลยอย่างนั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมาและดาวอาทิตย์เราเนี่ย มาจากเรือนภพปัตตานีนะครับวิ่งเข้าสู่ภพกระดุมพระของชาวกุมนั่นก็คือเรือนการเงินรายได้โอ้โหเรียกว่า มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์รับตังเงินถุงเงินถังจะรวยครั้งใหญ่แล้วนะครับ ดาวอาทิตย์ก็หมายถึงคนรักก็ได้เอาแฟนพารวยแฟนสายเปย์หรือหมายถึงหุ้นส่วนก็ได้ แสดงว่าช่วงนี้ต้องติดต่อดีลกับหุ้นส่วน partner หรือดีลกับลูกค้าเยอะๆนะครับไปดีลไปติดต่อเลยจะ เป็นจังหวะเปิดนะครับที่จะได้ดิบได้ดีไงพอดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชก็ว่าคุยง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ว่า แต่ละคนของชาวราศีกุมไม่เท่ากันนะได้มากได้น้อยได้ง่ายได้ยาก หรือได้จากอะไรโฟกัสตรงไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับวันที่เกิดครับจันทร์อังคารพุธนี่แหละอาจารย์จะมาทำคลิปเจาะลึกเลยที่ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับกดติดตามและขอบคุณมากๆเลยแหละถ้าใครที่กดติดตามไม่พอนะครับกดกระดิ่งด้วยไงกดกระดิ่งเนี่ยมันจะส่งไปถึงเลยแล้วไปเปิดฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนไงมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนอีกดีๆทางนั้นเลยนะครับแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆได้เลยเพราะเป็นข้อมูลที่ดีมากๆครับขอบคุณจริงๆนะครับทีนี้ไปดูกันเลยนะครับว่า ต้องโฟกัสเรื่องอะไรนะครับได้มากได้น้อยนะครับ อาจารย์จะเริ่มลัคนาราศีกุมเกิดวันอังคารนะครับวันอังคารเนี่ยคือ 6 โมงเช้าวันอังคารถึงตี 5:59 เช้าวันพุธนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นมนตรีตามทักษะครับโอ้โหและไปลอยในเรือนการเงินอันนี้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตได้มากอย่างแน่นอนชัดเจนนี่พูดอย่างนี้เลยนะครับและอาทิตย์บอกไปแล้วครับมาจากคนรักก็ได้แสดงว่าคนรักถ้าให้เนี่ยให้ไม่น้อยนะครับให้เยอะครับหรือลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่หรือหุ้นส่วนที่เป็นผู้ใหญ่ใครก็ตามที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตาอุปถัมภ์มาค้ำชูมา support มาเกื้อกูลนะครับมาทำให้เรามีเงินมีทรัพย์มีสมบัติ นี่เงินทองไหลมาเทมาเลยโอ้โหเปิดมาก็ว้าวเลยเพราะนั้นใครเกิดวันอังคารนั้นลุยเลยจังหวะแบบนี้หาได้ยากเพราะอยู่ถึง13 เมษา ย้ายออกแล้วออกจากเรือนการเงินก็จะไม่ได้เยอะอย่างนี้มาดูดวงกับอาจารย์คือมารู้ว่าจังหวะไหนช่วงเวลาไหน ที่จะทำน้อยได้มากเนี่ยทำดีได้ดีเนี่ยอย่างนี้เลยจังหวะนี้เลยนะครับ ลุยเลยแล้วก็เน้นโฟกัสไปทางผู้หลักผู้ใหญ่กันแหละนะครับจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศการเงินการทองหรือเราจะดังพอดังแล้วเงินเข้าสปอนเซอร์เข้านี่ได้หมดเลยมีป๋าดันแน่นอนนะครับหรือเข้าหาเขาบ่อยๆนะครับคนเป็นผู้ใหญ่กว่านะหรือพระผู้ใหญ่ก็ได้ได้เหมือนกันนะครับใครเกิดวันอังคารคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อไปครับเป็นวันพุธกลางวัน พุธกลางวันคือ 6 โมงเช้าวันพุธถึง 6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นเช่น 17 นาฬิกาวันพุธอันนี้ได้แต่ถ้า 2 ทุ่มวันพุธอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับนั่นพุธกลางคืน ดูลูกศรชี้ไปครับดาวอาทิตย์เป็นอุตสาหะตามทักษะดูภาพประกอบเลยนะจะได้เห็นเข้าใจ อุตสาหะไปรอในเรือนการเงินก็ขยันแล้วรวยนี่แหละถึงเคยมีคำพังเพยคำฮิตนะเขาเรียกขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยเหมือนกันของผมก็ขยันผิดเวลา10 ปีก็ไม่รวยเห็นไหมแต่ถ้าเวลาเนี้ยขยันน่ะรวยครับ ชาวกุมภ์เห็นไหมเพราะดาวแห่งความขยันเนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินขยันแล้วได้เงินขยันแล้วรับทรัพย์เพราะนั้นลุยเลยจังหวะนี้แต่เหนื่อยหน่อยมีสิทธิ์จะเหนื่อยกว่าคนวันอังคารก็ได้แต่ก็ต้องทำเลยเพราะทำแล้วรวยเห็นไหมขยันไปพบลูกค้าขยันไป คุยกับแฟนขยันอ้อนแฟนขยันดิวกับลูกค้าดิวกับ partner อะไรต่างๆเห็นไหม ขยันและขยันอย่างเดียวไม่พอนะผมฝากไว้นะอิทธิบาทสี่เลยนะใช้ให้ครบเลยฉันทะคือเราต้องชอบด้วยจิตตะก็ใคร่ครวญ ดูแล อะจดจ่อโฟกัสตั้งใจนี่ก็ได้นะครับเห็นไหม ฉันทะจิตตะวิริยะกับอุตสาหะนี่เหมือนกันเพราะขยันมีความเพียรพยายามวิมังสาก็ตรวจสอบด้วยว่ามันดีไหมมันถูกทิศถูกทางไหมหรือไปทำผ่านโลกออนไลน์บ้างก็ได้ก็จะเป็นการดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับขยันหน่อยยอมเหนื่อยหน่อยนะครับได้ดิบได้ดีอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ นะพุธกลางวันไปแล้วก็เป็นพุธกลางคืนครับ พุธกลางคืน 6 โมงเย็นวันพุธถึงตี 5:59 เช้าวันพฤหัสบดีเช่นเกิดตี 3ฟ้าสว่างวันพฤหัสเนี่ยได้ 3 ทุ่มวันพุธเนี่ยพุธกลางคืนไม่ใช่พุธกลางวันนะครับมาดูกันครับดาวอาทิตย์เป็นเดชตามทักษะเลยครับโอ้โหเรียกว่ายิ่งใหญ่ เงินก้อนใหญ่ก้อนโตอำนาจวาสนาบารมีมาเต็มอุจจาวิราชอีกเดชอีกโอ้โหดีแบบเฮงๆเบิ้ลๆไปเลยนะครับแสดงว่าลูกค้ารายใหญ่จะเข้ามาเงินก้อนใหญ่จะได้มานะครับแต่งตัวแต่งกายให้สะอาดนะให้สว่างเหมือนดาวอาทิตย์เนี่ยจะยิ่งดีนะครับหรืออ้อนแฟนดีๆอันนี้เขาก็เปย์หนักเลยนี่ได้หมดนะจังหวะดีๆอย่างนี้นี่อย่าช้านะเป็นเดทก็เป็นเดทแค่13 เมษายนเท่านั้นนะครับอย่าช้าดวงเปิดฟ้าเปิดหูใครเกิดพรุ่งคืนรีบลุยรีบลงมือทำช่วงนี้ขยันขันแข็งมีเกณฑ์ได้มากและได้เยอะครับนะลุยเลยเน้นเรื่องการงานเป็นหลักนะครับ ต่อไปครับเกิดวันพฤหัสบดีครับคือ6 โมงเช้าวันพฤหัสบดีถึงตี 5:59 เช้าวันศุกร์ครับ ดาวอาทิตย์เป็นสีเลยโอ้โหสีนี่ผมให้เป็น the best เลยนะ number one เลยของวันทั้ง8วันทางโหราศาสตร์ได้มากสุดได้ง่ายสุดได้เยอะสุดแต่ต้องแต่งกายให้สะอาดคิดดีทำดีพูดดีแล้วลงมือทำด้วยไม่ใช่บอกว่าได้ง่ายสุดก็ไม่ทำอะไรเลยนะจะรับทรัพย์ก้อนใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตแฟนก็ให้แบบง่ายๆได้ลูกค้าไปคุยแป๊บๆก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องไปคุยต้องไปติดต่อต้องไปพูดไปเจรจานะครับหรือจะได้พบกับคนใหญ่ๆโตๆที่คุยกันเป็นวงเงินก้อนใหญ่หลักล้านอะไรอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับนะก็ไปลงมือทำได้เลยนะครับตรงนี้นะใครเกิดวันพฤหัสบดีนี้อันดับหนึ่งเลยนะใครอยู่วันนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ไหมจะได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับ นี่เห็นไหมเป็นสีตามทักษะต่อมาเป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์ก็คือ6 โมงเช้าวันศุกร์ที่5 9เช้าวันอาทิตย์เช้าวันเสาร์นะครับพูดผิดนะ คือดาวอาทิตย์เป็นอายุครับ แหมคนเกิดวันศุกร์เป็นอายุเนี่ยก็จะแบบเรียบๆง่ายๆเบาๆและไม่เหมือนเป็นเดชสีมนตรีนะเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจนะแต่ถ้าให้ดีเนี่ยดาวอายุไปรอในเดือนการเงินดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงไปหาเงินได้เยอะหรือคุยกับคนมีอายุเยอะๆหลายๆคนหลายๆท่านคุยคนที่ซีเนียร์กว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เงินได้ทองสำเร็จเฮงปังรวยอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีหรือใครทำที่เกี่ยวกับฟิตเนสสุขภาพศัลยกรรมร้านเสริมสวยร้านความงาม ออกกำลังกายเนี่ยนะอาหารเสริมเนี่ยถ้าทำตามเนี้ยก็จะมีสิทธิ์นะครับที่จะได้ อะไรดีๆตามนี้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ ลุยเลยครับกับอายุนะคนมีอายุนะจะพารวยนะฮะหรือ พาแฟนไป เรียกว่าดูแลสุขภาพไปตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยแล้วก็ให้อะไรดีๆกับเราตามมาก็ได้อีกเห็นไหมนะเป็นอะไรที่โดดเด่นใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ต้องเข้าใจว่าได้ไม่เยอะเท่า วันที่เป็นเดชเป็นศรีเป็นมนตรีนะครับ ต่อมาครับเกิดวันเสาร์ครับดาวอาทิตย์เป็นมูลละตามทักษะอันนี้ดีครับ <coughs> มูลละก็หมายถึง มูลค่าไงใครที่ทำเกี่ยวกับ ขายบ้านมีห้องให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ตกแต่งต่อเติมบ้านอะไรอย่างเงี้ยรถ ขายรถไฟฟ้า EV รถน้ำมันโอ้โหช่วงนี้ จัดเลย ได้ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้ามีเงินลูกค้า มีกำลังพร้อมซื้อพร้อมจ่ายนี่มูลละก็มูลค่าเราจะอย่างนี้ก็เงินเราสร้างมูลค่าหรือหุ้นขึ้น อะไรอย่างเงี้ยเก็งกำไรได้นี่นะ ได้หมด นะครับก็ยินดีด้วยแปลว่าสรุปเลยนะเดชศรีมนตรีมูลละครับได้เยอะวันเสาร์ได้เยอะครับยินดีด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาเป็นวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์เป็นบริวารตามทักษะครับ บริวารตามทักษะก็คือเน้นทำเอง ดูเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำด้วยตัวเองเป็นหลักก่อนนะแล้วถึงจะได้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับตรงนี้ นะครับยอมเหนื่อยยอมทำด้วยตัวเองเยอะๆไปเลยก็จะรวยได้เช่นเดียวกันหรือ2ถ้าเรามีทีมงานมีลูกน้องก็ให้ลูกน้องทำไปเลยนะครับกระจายงานเลยมีแค่13เมษายนนี้เท่านั้นหลังจากนี้ ไม่ได้รอในเดือนการเงินแล้วนะจะไม่ได้คึกคักมากมายรับทรัพย์ก้อนโตขนาดนี้อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุด เกิดวันจันทร์ครับ เกิดวันจันทร์เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีครับ ดาวอาทิตย์เป็นกาลกินี อย่าเพิ่งตกใจไปนะว่าจะไม่ได้นะครับ ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าการได้มาเนี่ยต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นไงก็บอกว่าได้ง่ายได้ยากอันนี้แหละได้ยากเช่นคนอื่นเขาทำ50 50ได้100กลับบ้านนอนของเรา50บวก50บวก10บวก10บวก10บวกไปจน5ครั้งถึงได้100ไงเห็นไหมก็มีความถี่เยอะหน่อย process ขั้นตอนเยอะหน่อยไปทำอะไรเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเลยตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate รีไซเคิลนะครับนะก็จะทำให้เราเนี่ยได้ดิบได้ดีได้นะครับตรงนี้นะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันทั้ง8วันโฟกัสตามที่บอกได้ดีอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้และที่ทายไปก็เป็นแค่ดาวดวงเดียวนะจะให้แม่นยำเป๊ะๆเลยเนี่ยไม่ได้นะครับนี่ครับภาพตัวอย่างให้ดูถ้าอยากจะให้แม่นยำเนี่ยมันต้องมาดูดวงดาวของเราตอนเกิดก็คือวงในทั้ง10ดวงนะครับแล้วก็วงนอกอีกเห็นมันก็จะมีตัวเลขอีก10ดวงแล้วก็เรือนภพอีก12เรือนภพแล้วก็ทักษะอีก8วันเนี่ยโอ้โหมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะดูให้เนี่ยแต่อาจารย์ดูค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นถูกมากถูกสุดๆคุ้มค่าอย่างแน่นอนอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้รับการที่ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมารวดเร็วมากๆครับนะแล้วถามว่าดูแล้วได้อะไรบ้างเนี่ยก็สแกน QR Code เลยครับ add ไลน์เลยเพราะว่า ในนั้นจะมีบอกรายละเอียดครบเลยจะได้เข้าใจและจะบอกทางแก้ด้วยนะไม่ได้ดูอย่างเดียวแก้ยังไงเนี่ยประสบการณ์10 กว่าปีเนี่ยบอกได้อย่างแน่นอนนะครับ นะแต่ถ้าท่านใดยังไม่อยากดูดวงแต่อยากร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวาอยากให้อาจารย์เกตเทวาเป็นสะพานบุญให้ช่วงนี้ก็ดาวแรงครับอาจารย์มีเปิดร่วมบุญกันนะครับเป็นบุญอะไรต้องทำเช่นไรฟังตามนี้ได้เลยครับ และช่วงนี้อาจารย์เกรทเทวาครับเปิดรับเจ้าภาพครับฝากดวงแผ่นทองพร้อมเครื่องพิธีบวงสรวงบูชาท้าวเวสสุวรรณแบบ VIP ครับเพราะเนื่องจากช่วงนี้ก็เห็นกันอยู่ครับดาวพุธปะทะราหูไม่พอนะครับยังมีดาวอังคารปะทะดาวเสาร์อีกด้วยนะครับจึงขอทำพิธีขอบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณให้ประทานพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยประทานทรัพย์สมบัติบันดาลโชคการงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคพยันอันตรายนะครับการค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยมีอำนาจสมหวังในความรักแถมยังป้องกันคุณไสยคุณคนป้องกันภูตผีปีศาจที่จะมาทำร้ายเราได้ด้วยนะครับการเรียนการสอบก็ได้ผลดีเงินทองไหลมาเทมาครับเพราะท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นปางประธานทรัพย์เห็นมือไหมครับเนี่ยมีคำว่ารวยครับเราจะได้รวยกันไงครับตรงนี้ และถ้าอยากจะทำไม่ยากเลยครับ add ไลน์ครับ @เกตเทวา65ครับแล้วก็ทักว่าฝากดวงท้าวเวสครับ แล้วหลังจากนั้นสามารถที่จะบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะได้ทำแผ่นทองดวงให้ด้วยนะครับแล้วก็โอนบูชาดวงแผ่นทองมาได้เลยนะครับท้าวเวสสุวรรณ499 บาทเพียงเท่านั้นครับ ถึงเวลาอาจารย์จะทำชุดบวงสรวงให้เลยนะครับมีภาพส่งให้ดูอย่างแน่นอนจุดประทัดดังเฮงรวยครับวันนี้ถึง31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับใครร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวาก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญนี้ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านรับทรัพย์เฮงเฮงรวยๆครับและพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ